สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับอยู่กับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พามาดูแนวทางการผ่านด่านนะครับ Eternal Road Expert ทู นั่นเองนะครับ บอสอันวาโทเร่แล้วก็ Devil Gundam นะครับ เข้าผิดอีกแล้ว อ่า ตรงนี้นะครับ ไอ้ด่านเนี้ยนะ สามแสนนะครับ ก็สำหรับด่านนี้นะ เขาให้ใช้หุ่นเฉพาะที่ไม่ใช่ ยู ซี นะครับ เป็น Alternative Series ซีรีส์อื่นๆนั่นเองนะครับ อ่าแต่ว่าพวก Pilot ออกมาได้นะ ใครมี Pilot ยู อาร์ เยอะๆ ก็จะช่วยได้เยอะเยอะมากเลยนะครับ บอกเลย <laughs> ยิ่งเป็นพวก Pilot Sub จากฝั่ง ยู ซี มาช่วยเนี่ย คือช่วยยิงได้เยอะนะ มันจะจบบอสได้เร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีไม่เยอะนะ ก็ลองประมาณทีมผมนี่ก็ได้อะอันนี้ก็คือทีมที่ผมใช้นะครับ อ่า เราจะเน้นเรื่องตัวโล่นิดนึงนะ เพราะว่าของผมไม่มีพวกตัว ยู อาร์ ซับมาช่วยยิงนะครับ มันจะยิงได้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นต้องป้องกันนะครับ เน้นการป้องกัน สังเกตเห็นไหมว่าเอาตัว Pilot โล่มาหมดเลยนะครับ อ่า นี่คือทีมหนึ่งนะ ยานเติม Energy นะครับ เสริมพลังให้ Exia ตัวเดียวพอ ทีมสองนะครับ ก็เน้นตัวโล่เหมือนกัน มีตัว sup มาตัวเดียวคือฟินิกซ์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยว เออยานนะครับ ยานเป็นยาน buff ให้ตัวนี้นะ ตัวที่เป็น เอส อาร์ นะครับ อ่า ตัวโล่ที่ผมบอกว่ามันเก่งนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย พอเวลามันช่วยกันอ่ะ มันจะช่วยเพิ่มพลังป้องกันได้เยอะนะครับ มันคือ Forbidden Gundam นะ อ่า ยานคือเพิ่ม อี เอ็น เหมือนกันนะครับ โอเคเริ่มมานะครับ เอาวิงยิงก่อนเลยนะ debuff นะครับ
破壊する。
ตามด้วยทอกีดนะ debuff เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ตามด้วย ฟินิกฟินิก debuff ต่อนะครับแล้วก็เป็น Freedom นะ อ่ะ debuff อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ก็ บังเซตนะครับ เข้าไป เข้าไปเปิดก่อนทีนึง คือต้องเปิดพื้นที่ให้อีกตัวมันเดินด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดโดนอวาโทเล่คิติกอนจะตายนะ แต่ว่ามันไม่บ่อยหรอกนะครับ ถ้ามันตายก็รีเอา อ่า ตัวนี้ก็ยิงนะครับ ยิงไป debuff ต่อ อ่า เสร็จปุ๊บที่เหลือนะครับ เราก็ วางให้เข้าพื้นที่ โอเค เตรียมแนวป้องกันไว้ Forbidden เปิด Force Guard อ่า มิกานะครับ มิกานี่ เราจะให้เปิด Force Guard นะครับ แล้วก็มาอยู่บริเวณตรงนี้ อ่า บอสจะตีมานะ เอา Forbidden รับนะครับ ตัวสีทองเนี่ย เอา Forbidden รับ ส่วนบาบาทอสเราจะไปรับไอ้นี่ เดวิลกันดั้มนะ อ่า ตรงนี้นะครับ Forbidden รับเหมือนเดิม อย่าเพิ่งไปฆ่ามันนะ ให้ใช้อาวุธเบาๆก่อนนะ เพราะเราต้องการตาเดินเพิ่มนะครับ โอเค ผมใช้อันนี้นะ ยังไม่ให้มันตายนะครับ อาบาโท เก็บไว้ก่อน เพราะว่าจะไปเติม Energy นะ อ่า ทีนี้ มิกานะครับ รับ damage โดนด้านบนนะครับ โอ้ แรงนะเนี่ย Force Guard เปิดแล้วยัง เก้าหมื่น เลย ยังแรงเลย อ่ะ จัดไป อ่ะ อีกทีนึงนะครับ มิกา สละชีพ แล้วก็ เอ๊ะ จริงๆเราใช้อีกตัวหนึ่งรับได้เนี่ย คิดแป๊บ อามูโร่ไม่ได้ ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ฟรีดอม ไม่ดี คงต้องมิกานั่นแหละนะครับ สละชีพไป มิกา อันนี้ก็ส่วนไป เหมือนเดิม โอเค ก็ปล่อยมิกาตายไปนะ ทีนี้ด้านล่างบ้างนะครับ อ่า เราก็ให้ ฟรีดอมนะครับ รับ damage แล้วก็ตายไปซะ สวนกลับไป อ่า อีกทีนึงนะครับ อามูโร่บ้างทีนี้ สวนกลับแล้วตายไปซะ โอเค ต่อไปนะครับ อ่ะ ใช้ตัวนี้นะ เปิด Force Guard นะครับ แล้วก็ ยิง map ก่อนเพื่อเป็นการ debuff ลด def บอสนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บ เอาเซซึนะนะ เราต้องเช็คตรงนี้ก่อนนะ ระยะ heal นะครับ เนี่ย เซซึนะต้องมายืนตรงนี้นะ ระยะ อ่า เติม energy นะครับ ไม่งั้นมันจะหมดนะ ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม ช่องนะ boost นะครับ มาตรงนี้แล้วก็จัดการบอสตัวนี้ซะนะครับ ประหยัด energy ไว้นะ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะครับ โอเค แค่นี้ก็ตายเนอะ
トランザムを使う。
ทีนี้ก็เติม energy กันก่อนนะ ปึ๊บ จากกลุ่มสองแล้วก็กลุ่มหนึ่งนะครับ เติมสองกลุ่มเลยนะ เพราะว่า
やれやれ、
damage หลักคือเอ็กเซียนะครับ
聞いてもらえるとた。
แล้วก็นะครับ เอาตัวนี้มานะ เปิดเพิ่มระยะยิงนะครับ อ่ะ แล้วก็เข้ามา ตรง ตรงประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ นับช่องเป๊ป <laughs> เซซึนะเนี่ยมันจะมาตีได้ตรงประมาณช่องนี้นะครับ คือตีฟรี นะ อ่ะ เพราะฉะนั้นไอตัว buff มันจะต้องมาอยู่ ตรงแถวๆนี้นะครับ เพื่อให้มันมาในระยะ buff ของมัน โอเค ยิงไป
当てる。
ตามด้วย ฟีนิกซ์นะครับ ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ขยับขึ้นมาช่องหนึ่ง แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ
いつまでもあんた。
อันนี้เราต้องมีแทงรับ damage สี่ทีนะครับ แล้วก็เซซึนะ ตีนะครับ มาอยู่ตรงนี้ ทรามซัมเข้าไป โอเค ฟินิกซ์ support นะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้เปิดเติมเลือดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมเช็คช่องแป๊บหนึ่งนะ ไอ้พวกเนี้ยมันมันนับช่อง buff นะครับ จนสุดทางของมันนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นตัวนี้ควรจะมาอยู่ ประมาณตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็ ตัวนี้ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็ตัวนี้ สอง สาม สี่ น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไป อ่ะ ตีมาแล้วทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้เข้าไปรับ damage นะครับ แล้วก็เซซึนะสวนรวมถึงฟินิกซ์ด้วยนะ เหมือนเดิมนะครับ ใกล้ตายแล้ว อีกทีนึง เอาเป็นตัวหลังนั่นบ้างนะ สละชีพนะครับ อ่า ทีนี้เราจะคิวเดวิลกันดั้มได้หนึ่งตัวนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง อ่ะ มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทานซ้ำไป ล่วงไปอีกหนึ่งนะ พวกเรา แล้วก็ รอบนี้ เราก็จะสละนี่นะครับ ในส่วนของ นี่ก่อน นี่ก่อน เออ ผิดตัว ตัวบน วิงกันดั้มก่อนนะครับ แล้วก็เซซึนะส่วนไป อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น Final Turn นะครับ Final Turn เนี่ย เราก็เตรียมตัวมาเก็บบอสนะครับ ฟีนิกซ์ต้องเพิ่มช่องเดินนิดนึง มาไม่ถึง โอ้ ไม่ได้อยู่ดี มันไอ้นี่ มันระยะบอสนะครับ อ่าโอเค เราจะปล่อยไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ เอ็กเซียนะ เข้ามาระยะประชิดเลยนะครับ นี่หวดไปเลยนะ โอเค บูทไม่มีแล้ว ฟินิกซ์ช่วยซับนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็มา มา buff ไว้นะ ตรงนี้นะครับ ช่องนี้ แล้วก็ยานนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ยาน Freedom Freedom อ่ะ มาอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อ่ะ แล้วก็รอบอสโจมตีมันนะ นี่นะ ก็รับ damage ไปนะครับ แล้วก็สวน ก็จะ kill มันได้จบพอดีนะครับ อ่าอันนี้ก็จะจบนะครับ ผ่าน โอเค เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ